วันนี้พาทุกท่านไปดูแนวทางการขอโล่เงินจาก YouTube นะครับ จากคลิปแรกที่ผ่านมาเราได้ยื่นเรื่องเข้าไปให้ YouTube ทำการตรวจสอบนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบไปเกือบ สิบ วันก็มีเมลส่งมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็น ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่เมลนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่เมลเขาก็จะบอกให้เราแลกรับ YouTube Creator Award นะครับ ก็คือการขอโล่เงินนั่นเองนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะไปเจอนะครับ ดับเบิลยู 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 ตรงนี้กับรหัสนะครับอ่าซึ่งรหัสตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะ มันเป็นของส่วนตัวของใครของมันก็แล้วกันนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บเขาที่เขาบอกนะครับอ่าเมื่อเราคลิกเข้าไปที่เว็บนี้แล้วนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่เว็บนี้แล้วนะครับอ่าเขาก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการขอนะครับทุกท่านนะ ขั้นตอนของการขอก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนี่นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่เว็บอ่าที่เขาระบุมานะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้นะครับ มันจะมีรหัสอยู่นะครับ ทุกท่านรหัสนะ รหัสที่อยู่หน้าที่เรากดเข้ามานี่แหละนะครับ ทุกท่านเห็นไหมมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกท่านให้เอารหัสนำมากรอกลงไปในช่องว่างตรงนี้นะครับ กรอกให้ครบทุกตัวแล้วก็กดอัปเดตเข้าไปกดส่งเข้าไปนะ แต่ถ้าเรากดช้าหรือว่าทำช้า มันจะ error มันจะดีดออกจากระบบนะครับ ค่อยออกไปแล้วก็กดเข้ามาทำซ้ำใหม่นะครับ ทุกท่าน เมื่อเราผ่านเข้ามาแล้วใส่รหัสเข้ามาแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ชื่อช่องของเรานะครับ ชื่อช่องตรงนี้จะเป็นชื่อช่องที่เขาพิมพ์มาในโล่เงินนั่นเองนะครับ ดังนั้นการใส่ตัวสระตัวสะกดตัวอักษรต้องถูกต้องเป๊ะๆและจะต้องไม่มีการเว้นวรรคนะครับ ผมลองทำการเว้นวรรคแล้วมันไม่ให้ระบบมันไม่ให้นะครับ ต้องพิมพ์ต่อกันไปเลยนะครับ ทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับ หรือใครนะครับ จะพิมพ์เว้นวรรคก็ต้องยื่นแบบขอกับเขาอีกต่างหากนะครับ มันจะมีแบบฟอร์มให้ยื่นขอนะครับ ทุกท่านนะ ก็ทำตามนี้เลยก็แล้วกันเห็นไหมมันจะขึ้นตัวแดงๆถ้าหากว่าเราเว้นวรรคนะครับ ทุกท่าน เมื่อเราทำการกรอกชื่อเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปก็จะทำการนะครับ ส่งข้อมูลแล้วทีนี้นะครับ อันนี้สมมุติเฉยๆนะที่ผมพิมพ์ชื่อด้านบนมันยังไม่ผ่านนะเราก็อนุมัติและก็ชำระเงินนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ ว่าการขอโล่เงินเนี่ยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ระบบเขาเขียนมาอย่างนั้นเองเฉยๆนะครับ ทุกท่านอันนี้เราได้แก้ไขแล้ว เราไม่มีเว้นวรรคนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นแถบสีแดงนะครับ ตรงชื่อของเรานะครับ ทีนี้เราก็นะครับ เข้าไปนะครับ เมื่อเรา กดดำเนินการแล้วเราก็จะเข้ามาสู่หน้าของการใส่ที่อยู่นะครับใส่เมลใส่ที่อยู่นะครับทุกท่านนะชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัตรประชาชนนะครับทุกท่านเป็นภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกท่านนะอ่าอย่าลืมนะครับว่าชื่อ นามสกุลแล้วก็บ้านเลขที่กับตำบลบ้านเลขที่กับตำบลต้องอยู่แถวเดียวกันนะครับทุกท่านนะทีนี้เราก็ใส่ข้อมูลตามลงมาเลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็คือเลขบัตรประชาชนนะครับสุดท้ายก็คือเลขบัตรประชาชนนะครับทุกท่านหลังจากนั้นก็ไปต่อกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกท่านนะอ่าเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ผมเลือกที่จะไม่ทำนะการแลกรับรางวัลนะครับแลกรับรางวัลอย่างอื่นนะครับหรือว่าขอเพิ่มรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับทุกท่านเราไม่เอาไม่สนใจนะครับเราจะเอาเพียงแค่โล่เงินเพียงอย่างเดียวนะครับนี่เมื่อเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับอ่าเห็นไหมนะครับ เราไม่ทำดีกว่านะครับขี้เกียจนะครับเราขอแค่โล่เงินก็พอนะครับในคลิปนี้ก็ทำมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าให้เพื่อนๆได้มีกำลังใจในขั้นตอนของการทำคลิปสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับเพื่อนๆเอาละนะครับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นช่องของเราเองนะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็ อ่าอยู่ที่วันที่เท่าไหร่เนี่ยนะก็จะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี